เอาละยังไงงานนี้ลิเวอร์พูลหวังจะจบข้อตกลง 40 ล้านปอนด์เพื่อจะเซ็นสัญญากับมิลอส เคอร์เคชแบ็กซ้ายของบอร์นมัธในช่วงวันข้างหน้าในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้พูดกันไปเรื่อยเมื่อเวียดปัดข่าวลือขอเบอร์ 10 เป็นเงื่อนไขย้ายซบลิเวอร์พูลนะ เอาละยังไงงานนี้เห็นด้วยไหมเมื่อการเปลี่ยนกราเฟชเบิร์กแสดงให้เห็นถึงความฉลาดของอาเน่เอาละยังไงเมื่อพักนานสนิมจะเกาะนะลิเวอร์พูลเปิดโปรแกรม pre-season มีทัวร์เอเชียด้วย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้หน้าของทางฝั่งลิเวอร์พูลกำลังใกล้เคียงกับการที่จะบรรลุข้อตกลงมูลค่ากว่า 40 ล้านปอนด์เพื่อจะเซ็นสัญญากับมิลอส เคอร์เคชแบ็กซ้ายดาวรุ่ง จากหน้าของบอร์นมัธโดยมีการรายงานข่าวว่าเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะนั้นได้รับการตกลงกันแล้วและการเจรจากับสโมสรบอร์นมัธกำลังดำเนินการต่อไปอย่างราบรื่นในครั้งนี้โดยเคอร์เคสในวัย 21 ปีได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกโดยที่ในฤดูกาล 2024 เขาลงเล่นไปครบ 38 นัดในพรีเมียร์ลีกทำได้ 2 ประตูและก็อีก 5 แอสซิสต์ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลในการเสริมทัพตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งการย้ายทีมของเคอร์เคสก็มีความเป็นไปได้สูงเนื่องจากว่าเขาคนนี้ได้ถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติฮังการีก่อนเกมกระชับมิตรกับสวีเดนซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขาเองนั้นกำลังเตรียมตัวสำหรับการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลในขณะนี้ โดยหากว่าการย้ายทีมนี้สำเร็จนะฮะจะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะทางด้านของฝั่งตำแหน่งแบ็กซ้ายที่มีความสำคัญต่อแผนในการเล่นของทีมภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อต อะไรไงฟลอเรียนเวียดนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นปฏิเสธข่าวที่ว่ากันว่าเขาต้องการเสื้อหมายเลข 10 เป็นส่วนหนึ่งในเงื่อนไขในการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวของสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานข่าวบอกว่าแนวรุกทีมห้างขายยาแจ้งกับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลเองว่าต้องการเสื้อหมายเลข 10 ที่ปัจจุบันเป็นของอเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์และก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการย้ายทีมซึ่งเจ้าตัวนั้นออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดในสิ้นเชิงเขาได้บอกว่าผมอยากได้เสื้อหมายเลข 10 ผมเคารพนักเตะคนอื่นๆนะเวียชได้โพสต์บน IG อย่าเชื่อทุกอย่างที่ถูกเขียนจากการรายงานข่าวล่าสุดระบุเลยนะว่าเลเวอร์คูเซ่นเองนั้นปฏิเสธครั้งแรกนะฮะที่ลิเวอร์พูล ยื่นข้อเสนอเวียดอย่างทุกอย่างแล้วแต่การเจรจายังคงมีต่อเนื่องและคาดการณ์กันว่าได้ข้อสรุปในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะ เอาละยังไงไบรอัน กราเฟนเบิร์กทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆตำแหน่งกองกลางตัวรับถือว่าได้ว่าเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฤดูกาล 2024 โดยทางด้านของฝั่งอาร์เน่ สล็อตกุนซือชาวดัชเองนั้นก็เป็นคนที่มอบโอกาสนี้ให้กับทางด้านของเขาจนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลแนวทางการเล่นของกราเฟนเบิร์กนั้นสร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะทักษะการครองบอลการผ่านบอลและก็รวมไปทั้งการเทคนิคการเอาตัวรอดในอย่างคับขันเป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่ลิเวอร์พูลเองนั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นนี้โดยสตาร์ชาวดัชในวัย 23 ปีซึ่งคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2024 เป็นหนึ่งในแข้งที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากจากการปรับเปลี่ยนตำแหน่งและว่าแน่นอนนะว่ากราเฟนเบิร์กนั้นได้ดิบได้ดีขนาดนี้ต้องยกเครดิตนี้ให้กับความกล้าของทางด้านของโค้ชอาร์เน่อย่างแน่นอนนะ เรียกว่าอันดับแรกนะฮะกล้าเสี่ยงในการปรับตำแหน่งใหม่ โดยการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ครั้งแรกของโอ๊ตอาร์เน่เมื่อเข้ามารับงานในการที่จะกุมบังเหียนสโมสรใหม่ก็คือการสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการใช้งานอดีตดาวเตะอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมและก็เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งช่วงซัมเมอร์ก็คือการที่หงแดงลิเวอร์พูลโดนมาร์ตินชูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวรับชาวสเปนิชปฏิเสธอย่างไม่ใยดีแต่นั่นก็เป็นการแสดงให้เห็นถึง2สิ่งที่ทางด้านของฝั่งอาเน่ต้องการได้แก่กองกลางตัวรับขนาดแท้และก็เขาเองก็ไม่คิดจะใช้งานวัตรุเอนโดตำแหน่งนี้ด้วยซ้ำไป โดยตำแหน่งทางด้านของดังกล่าวเป็นสิ่งที่น่าห่วงเป็นอย่างมากเลยนะฮะในฤดูกาลล่าสุดแต่ว่ากุนซือชาวดัชเองนั้นก็กล้าที่จะได้ กล้าได้กล้าเสียกับการที่จะเลือกใช้แผนพิเศษในการใช้งานกาลาเฟนเบิร์กซึ่งก็ย้ายไปร่วมทีมตำแหน่งกองกลาง box to box และเคยเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเพียงแค่ 45 นาทีในยุคของเจเกนครอฟในครั้งนี้และแค่เกมเดียวตอนที่อยู่กับทางด้านของฝั่งเยอรมนีในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยซ้ำไปโดยตำแหน่งดังกล่าวเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจและก็น่าห่วงเป็นอย่างมากฤดูกาลล่าสุดนะฮะแต่ว่ากุนซือชาวดัชเองก็กล้าได้กล้าเสียด้วยการเลือกที่จะใช้แผนพิเศษนะผมในการที่ใช้งานการาเฟนเบิร์กซึ่งก็ย้ายมาร่วมทีมตำแหน่งกองกลาง box to box ที่เคยทางด้านของเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเพียงแค่ 45 นาทีในยุคของเจเกนครอฟและแค่เกมเดียวตอนที่อยู่เยอรมนี โดยสิ่งที่ดูเหมือนเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นกับการพัฒนาได้อย่างขึ้นมาน่าประทับใจในช่วงหลายเดือนแรกของซีซั่น 2024 จึงกลายมาเป็นองค์การประกอบสำคัญของการลุ้นแชมป์และความก้าวหน้าของลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งครึ่งซีซั่นแรกนะฮะกราเฟนเบิร์กเองก็ทำผลงานที่อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้งเชลซีและก็แมตช์ที่บุกชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลในครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้ดาวเตะชาวดัชยังคุมนะฮะจังหวะในการเล่นแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมบนเวทีแชมเปี้ยนลีกยกตัวอย่างเกมไล่ต้อนเอซีมิลานไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและก็แมตช์กระโชกนะฮะเรอัลมาดริดซึ่งการเข้าจัดการลูก้าโมดริชและก็เอดูอาโดกาบาวินกาจนอยู่หมัดในครั้งนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการแสดงเห็นแล้วว่ากราเฟนเบิร์กนั้นไม่ใช่นักเตะพรสวรรค์นะฮะและความสามารถในการปรับตัวเท่านั้นแต่ต้องยกความดีความชอบนี้ให้กับความกล้าในการตัดสินใจและการฝึกซ้อมของโค้ชอาร์เน่ในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน การตัดใจครั้งสำคัญจากเฮดโค้ชการตัดใจของโค้ชอาร์เน่ในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการาเฟนเบิร์กให้ลงมายืนตำแหน่งแผงมิดฟิลด์เป็นแท็กติกที่มีผลกระทบอย่างมากในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกหรือไม่คำตอบก็คือความสำเร็จของหงส์แดงในช่วงซีซั่นนี้ในระหว่างซีซั่นการาเฟนเบิร์กเองยกระดับฝีเท้าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตำแหน่งกองกลางตัวรับราวกับว่าเขาเป็นนักเตะที่ใช้เวลาตลอดอาชีพการเล่นตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าแนวรับทั้งการตัดบอลและการเสียบสกัดที่แม่นยำทำให้เขาได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากสิ่งเหล่านี้เป็นหนึ่งในคุณสมบัติชั้นยอดที่มีอยู่ในตัวของดาวเตะชาวดัตช์รายนี้รวมทั้งความสามารถในการครองบอลภายใต้แรงกดดันการผ่านบอลที่คืบหน้าและการพาบอลเข้าไปในพื้นที่ว่างนอกจากนี้แล้วทุกๆคนคงได้เห็นความแข็งแกร่งในการเล่นลูกกลางอากาศนอกจากนี้นักเตะยังคงมีความสามารถในการปรับตัวได้อย่างสุดยอดในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยโดยบางครั้งโค้ชอาร์เน่เองเขาก็เคยจับลงไปทำหน้าที่เซนเตอร์แบ็กจำเป็นในแมตช์ที่เดอะเรสต้องการจะเล่นเพื่อผลการแข่งขันโดยตลอดทั้งฤดูกาลการาเฟนเบิร์กเล่นได้อย่างเข้าขากับอเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์โดยทั้งคู่ได้ลงเล่นตัวจริงเพียงแค่34 เกมจากทั้งหมด 34 แมตช์ในลีกโดยมี 3 แมตช์ที่ไม่ได้ลงเล่นด้วยกันเนื่องจากว่าทีมคว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วการลงสนามเยอะขนาดนี้เป็นการแสดงให้เห็นได้ว่ากราเฟนเบิร์กนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งโดยนักเตะได้รับอาการบาดเจ็บแม้แต่ครั้งเดียวทั้งที่ลงสนามครบ 90 นาทีกับการลงสนาม 37 แมตช์ในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ข้อต่อมากราเฟนเบิร์กสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ได้อีกไหมอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักหากวิจารณ์ผลงานของกราเฟนเบิร์กแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่นักเตะต้องพัฒนาก็คือการยิงประตูโดยเขาไม่สามารถยิงประตูได้เลยในทุกรายการและก็ทำได้เพียงแค่4 แอสซิสต์เท่านั้นนี่คือประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับฤดูกาล 2025 ส่วนเฟนเบิร์กจะพัฒนาในเรื่องของการยิงประตูในครั้งนี้ให้ดีขึ้นได้หรือไม่โดยแน่นอนนะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนายใหญ่ชาวดัชในการยกระดับเรื่องการจบสกอร์ให้กับลูกทีมนะฮะเพื่อร่วมชาติในครั้งนี้ให้จงได้หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการทำหน้าที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับทำให้โอกาสในการยิงประตูค่อนข้างจะน้อยแต่ทางด้านของฝั่งโบรดี้แสดงให้เห็นแล้วว่าตอนที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมทั้งนักเตะอีกหลายคนที่สวมบทบาทนี้และสามารถยิงประตูสำคัญให้กับต้นสังกัดของพวกเขาได้นั้นสำหรับทางด้านของทีมที่มีความโดดเด่นในเรื่องของเกมรุกอย่างลิเวอร์พูลแถมกำลังจะได้ผู้เล่นอย่างฟลอเรียน เวิร์ตซ์ ถ้ายิ่งทำให้เกมบุกของหงส์แดงลิเวอร์พูลอันตรายมากยิ่งขึ้นนั่นก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่การาเฟนเบิร์กจะยิงประตูเพิ่มเติมขึ้นมาได้แน่นอนว่าการาเฟนเบิร์กเองนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้หลายๆเรื่องเพราะว่าปัจจุบันความต้องการของมิดฟิลด์ตัวรับมีการเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยโค้ชมาเกเรเล่แต่ว่ากระนั้นการาเฟนเบิร์กก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเหมาะกับลูกหนังสมัยใหม่ในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน และข่าวลิเวอร์พูลวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ